สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับพอดีมีปัญหาจากทางบ้านสอบถามมาเกี่ยวกับเรื่องของดอกสว่านกับหัวจับเนี่ยนะครับอ่าบางที จับแล้วเนี่ยนะครับมันจับแล้วมันลื่นนะครับมันฟรีมันจับไม่แน่นนะครับ ซึ่งหัวจับดอกสว่านมันก็จะมีแบบทั้งคีเรชักแบบอย่างนี้นะครับคือแบบแบบบิดกับอีกอย่างนึงคือเป็นแบบเขาเรียกว่าแบบจำปานะครับต้องใช้ตัวบิดขันนะครับซึ่งบางทีเราจับแน่นแล้วนะครับหัวจับก็ไม่เสียแต่ว่า ดอกสว่านเมื่อใช้เจาะเนี่ยบางทีมันก็เกิดการฟรีนะครับคือมันจับไม่แน่นซึ่งดอกสว่านเนี่ยนะครับผม มันจะมีอยู่สองแบบคือเป็นแบบ แกนกลมๆเลยนะครับ กับแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็จะเป็นแบบแบบเหลี่ยมนะครับผมเขาทำเป็นเหลี่ยมไว้สำหรับเกาะมาอันนี้ก็จะดีหน่อยนะครับจะไม่มีปัญหาเรื่องของการจับแล้วฟรีนะครับ แต่ถ้าใครมีแบบ กลมๆอย่างนี้นะครับ ถ้าเราจับบางทีมันก็ฟรีได้แต่ว่าคลิปนี้ผมจะมา แนะวิธีการแก้ปัญหาแนวนี้ดูนะครับลองไปทำดูนะครับเผื่อการจับมันจะมีการแน่นขึ้นนะครับวิธีการก็ง่ายๆเลยครับผม ให้เพื่อนๆหาแล็กซีนนะครับหรือว่าสกอตเทปอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับมา ผมเคยทำนะครับ ทำแบบนี้เลย ก็ง่ายๆนะครับ เรา เอาดอกสว่านนะครับผม เอามาแล้วก็ใช้ แล็กซีนหรือสกอตเทปเนี่ย นะครับ พันเลยครับผม นี่ พันอย่างนี้นะครับ พันไม่ต้องหนามากนะครับผม สัก สองถึงสามรอบ นะครับ พันให้แน่นนะครับ แล้ว เราก็ ตัดปลายมันออก นะครับนี่ แล้ว เราก็ ให้ มันเกาะที่ ตัวนี้นะครับผมตัวแล็กซีนหรือสกอตเทปเนี่ยนะครับผม นี่ มันก็จะแน่นขึ้นนะครับผม มันก็จะแน่นขึ้น นี่ไม่ฟรีนะครับ นะครับเนี่ย มันก็จะไม่ฟรี นะครับ เนี่ย ตัวนี้ก็เคยเจาะแล้วฟรีนะครับผมผมก็ใช้แบบสูตรเนี้ย นะครับ ก็ถือว่า พอแก้ไขปัญหาได้เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะครับ อ่าเผื่อจะเป็นทางออกอีกทางหนึ่งที่ดีขึ้นนะครับ คือ การจับมันจะไม่ลื่นแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะมีตัวนี้เป็นตัวเกาะแทน นะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็มาแนะนำเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆลองไปนำใช้กันดูนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ